เงินหมื่นล้านปมใคร คำถามนี้กำลังร้อนแรงขึ้นเมื่อกฤษฎีกาเข้ามาชี้แจงว่าการโยกงบ สามจุดห้า หมื่นล้านบาทในโครงการแจกเงินหมื่นต้องตรวจสอบความผิดผิดของแต่ละบุคคลในคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี โดยเฉพาะผู้ที่มีส่วนร่วมในการตัดสินใจซึ่งเป็นจุดที่ส่วนใหญ่ของประชาชนอาจพลาดไปว่าจริงๆแล้วใครคือผู้ที่ต้องรับผิดชอบ และที่น่าสนใจคือกรณีนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการตรวจสอบที่ละเอียดและลึกซึ้งกว่าเดิมโดยเฉพาะเมื่อ ป.ป.ช.เริ่มต้นไต่สวนนายเศรษฐาทวีสิน และคณะรัฐมนตรีชุดนั้นๆในวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาที นายปกรณ์ นิลประพันธ์ เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกรณีนี้ โดยเข้ามาให้ความเข้าใจว่าหน้าที่ของเลขาธิการคณะรัฐมนตรีคือการแจ้งปมและให้ข้อมูลให้กับ ป.ป.ช. เพื่อการไต่สวนแต่สิ่งที่น่าสนใจคือการตัดสินใจในการโยกงบนี้ไม่ใช่เรื่องที่ทุกคนในห้องประชุมต้องรับผิดชอบเท่ากันแต่ต้องพิจารณาจากบทบาทและส่วนร่วมของแต่ละบุคคลโดยเฉพาะผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจ แต่ที่นี่คือจุดที่คนใหญ่พลาดไปเมื่อถามถึงกรณีของนายอนุทินชาญวีรกุลที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในช่วงนั้นนายปกรณ์กล่าวว่าเขาจะไม่ได้ว่านายอนุทินต้องรับผิดชอบหรือไม่แต่สิ่งที่ชัดเจนก็คือการตรวจสอบต้องดูเป็นรายบุคคลและนี่ก็เป็นจุดที่อาจเกิดความขัดแย้งได้เพราะบางคนอาจคิดว่าทุกคนในห้องประชุมควรต้องรับผิดชอบเท่ากัน แต่จริงๆแล้วกฎหมายมองโดยละเอียดกว่านั้น แล้วคุณคิดยังไงการที่บางคนอาจท้วงหรือแสดงความไม่เห็นด้วยในห้องประชุมนั่นเป็นหลักฐานพ้องที่อาจช่วยให้พวกเขาโดยไม่มีความผิดหรือไม่ นี่คือคำถามที่น่าสนใจและอาจเปิดโอกาสให้เกิดการอภิปรายที่ร้อนแรงโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงบทบาทของแต่ละบุคคลในการตัดสินใจที่อาจส่งผลต่อประเทศไทยอย่างมีนัยสำคัญเพราะด้วยเงินจำนวนมหาศาลนี้การตรวจสอบที่ละเอียดและเป็นธรรมจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง